Next time I love, next time I love to get all my love.
Neoice, drop that beat.
<laughs>
โอ้เธอซายัง yeah.
โอ้เธอที่รัก
โอ้ฉันแต่งอ yeah.
โอ้แค่ได้มอง
โอ้เธออย่างงอ yeah.
โอ้เธอคนสวย
โอ้เธอบูดอ yeah.
โอ้แม่สาวน้อย
มองไปซ้ายไปขวามองดูตัวเองตาดอกไม่ยอ ตรงนี้มันโคตรอลนกูตาตาหูนอว่ะแบนอ
ก็เธอนั้นชอบคนรวยเธอบอกคนจนแบบเราบอดอและฉันต้องทำยังไงเคยโดนเธอหลอกจนฉันกี่ลอ
ไม่เราไม่เหล็กและมีสิทธิ์ไหมครับ ชอบได้คนนี้มักจะผิดไหมครับ พูดไปตรงๆมันก็เดะไม่รัก I wanna love I don't give a fuck.
ร้องเพลงให้เธอฟัง feel มันมาจริงๆกูเพิ่งยังก็เราจับมือแล้วเดินไปด้วยกันฉันจะเรียกเธอว่าซายัง yeah
โอ้เธอซายัง yeah.
โอ้เธอที่รัก
โอ้ฉันแต่งอ yeah.
โอ้แค่ได้มอง
โอ้เธออย่างงอ yeah.
โอ้เธอคนสวย
โอ้เธอบูดอ yeah.
โอ้แม่สาวน้อย
อะไรที่เดะต้องการโปรดบอกบังมาไว้ดูอยู่นี่ แต่บังมีกลิ่นควันติดเป็นกลิ่นของยา This is a weed สอนความรู้สึกเอาไว้ไม่พูดออกไปเพราะกูต้อง keep because ถ้าเกิดเธอรู้แล้วมันเป็นไปจากดีเป็นดี
เทยาลงในน้ำ yeah เทเธอลงในใจ yeah ทิ้งเธอบนที่นอน yeah แล้วเราก็ดีค่ำคืนที่เหน็บหนาวมีเราสองคนมันคงจะดีเรานอนดูดาวด้วยกันในห้องมืดมิดด้วยกันตรงนี
I wanna say กูเลยลองถามดู
้
ชีมองหน้าแล้วบอกว่า yes I do I have you ชีนอนกับงูสวยมานางฟ้าแต่สึกมานอนกับกู เล่นกับงูมันเลยแทงลงไปที่รู กูไม่รู้ กูไม่ผิดเพราะว่ามันไม่ได้ผิดที่กู เธอไม่รู้ฤทธิ์ของผิดงู โอ้เธอซายัง yeah. โอ้เธอที่รัก โอ้ฉันแต่งอ yeah. โอ้แค่ได้มอง โอ้เธออย่างงอ yeah. โอ้เธอคนสวย โอ้เธอบูดอ yeah. โอ้แม่สาวน้อย โอ้เธอซายัง yeah.
โอ้เธอที่รัก
โอ้ฉันแต่งอ yeah.
โอ้แค่ได้มอง
โอ้เธออย่างงอ yeah.
โอ้เธอคนสวย
โอ้เธอบูดอ yeah.
โอ้แม่สาวน้อย
โอ้เธอซายัง yeah.
โอ้เธอที่รัก
โอ้ฉันแต่งอ yeah.
โอ้แค่ได้มอง
โอ้เธออย่างงอ yeah.
โอ้เธอคนสวย
โอ้เธอบูดอ yeah.
โอ้แม่สาวน้อย